นี่ในการราดของเขาสเต็ปหนึ่งก็คือราดแบบในห้างอาหารเลยห้าดาวนี่ค่ะๆโซย เริ่มมาพร้อมมาเริ่ม อืม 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 อืม
สองแสนเจ็ดสิบเจ็ดพัน
กุ้งแช่น้ำปลามองหาน้ำปลาไม่เจอเลยอ่ะ
พร้อมของกินแล้วก็ กุ้งกับหอยปนกัน
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับที่นี่คือสีหอมหรือว่าแยกสีหอมนะครับเวียงจันทน์นะครับผมข้างหลังผมนี่นะครับคือนะครับร้านกุ้งแช่น้ำปลานะครับโอ้โหนะครับพูดแบบนี้ทุกคนจะสงสัยว่าแค่กุ้งแช่น้ำปลานะครับทำไมถึงจะต้องมานำเสนอนะครับผมบอกให้เลยว่าร้านนี้นะสุดยอดมากๆ
มันปันไงอีหลีจนว้าวก็ออกแล้วคนละอืม สุดๆ
ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับกุ้งแช่น้ำปลาร้านนี้บอกให้เลยว่า เดินผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับต้องแวะทุกคนเลยนะมีดีอะไรยังไง
ว้าวสุดยอดเลยความตอนใหญ่นี่มันให้แบบจุกๆอีหลีอันนี้พร้อมแล้วมาเราจะมาโซ้ยน้ำกันป๊าดซ้ำฝ่ามือคุณพี่น้อง
แม่ค้าบอกให้เลยว่าน่ารักมากครับ ตลาดสีหอมนะครับหรือว่าแยกสีหอมเวียงจันทน์นะครับนี่เลยนะ กุ้งแช่น้ำปลามีขายแล้วนะครับโอ้โหนะครับหายากมากนะครับในลาวหรือว่าเวียงจันทน์นี่นะครับ นี่สไตล์แบบ น่ากินมาก
ทางซ้ายข้างหน้าเลยขอบใจเพิ่นเด้อ
กุ้งกี่ตัวครับแม่ค้า
คันเป็นเซตใหญ่กุ้งล้วนมันจะประมาณสาวหาสสี่ตัว
สาวห้าสาวสี่นะฮะ ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ตัว
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ตัว
อ๋อยี่สิบถึงยี่สิบสี่ตัว
โดย
อ่ะต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ <laughs> ต้องมาบ่อยๆใช่ไหม
โดยมันแล้ว
เออถึงจะเข้าใจนะอ่า
โดย
สำเนียงสำเนียงภาษาลาวน่ารักมากโดย
โดย
โดยแปลว่าอะไร
ค่ะ
ค่ะ อ้าวเห็นผู้ชายพูดโดยอะ
ผู้ชายเว้าโดยก็ได้
เป้าโดยก็ได้
โดย
โดยคำเดียวใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ
โดย
อ่าโดย
โดย
จะให้เขาลืมนะว่ากุ้งแช่น้ำปลาเขาใส่ไปกี่ตัวลูกค้าจะได้กำไร อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
สองแสนเจ็ดสิบเจ็ดพัน
สองแสนเจ็ดสิบเจ็ดพัน
โดย
โอ้โหอยากดูตอนราดจังเลย
ลูกค้าเพิ่นเอากลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านกลับบ้านนี่เราแยกน้ำจิ้มใช่ไหม
โดย โดยมันแล้ว ราดพร้อมกินเลยโอกลับบ้านเนาะโดย
ส่วนใหญ่มีแต่กลับบ้านเนาะ นี่ผมชอบอันนี้มากเลยเนี่ยแพคเกจจิ้งเขาเนี่ย เหมือนเหมือนทำขายเลย
โดยจะเป็นเฉพาะเก็บกลับบ้าน
โอ
โดยขั้นมาเมื่อใด้ที่ว่าเครื่องเขาพอเขาก็จะแบ่งขายให้ลูกค้า
เราไม่ได้ใส่ถุงด้วยเนาะใส่เป็นขวดนี้นะ
ของลูกค้าแปดสิบเก้าพัน
สวยงามเลยนะครับทุกคนนี่
ของลูกค้าแปดสิบเก้าพัน
แล้วนี่ก็เป็นหอมเจียวก็แยกใส่อย่างนี้อันนี้ผักอะไรครับเนี่ย
คณะ
ผักคะน้า
โดย โดย กุ้งหนึ่งกลับบ้าน โดยกุ้งหนึ่งกลับบ้านเนาะโดยได้ โดย โดยลมใหญ่ตอนนี้เขายังบ่ อ่าลมน้อยมันยังบ่มาเธอได้ลูกค้าหอยเฮากำลังล้าง
ตรงนี้เขาจะอยู่นี่นะครับหรือโฮมไอเดียนะครับหรือว่าที่คนลาวจะรู้จักนะครับว่าแยกโฮมไอเดียนะครับตรงนี้ก็ เป็นนะครับร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะแล้วทางด้านโน้นเนี่ยก็คือนะครับตลาดสีหอมตลาดชื่อดังนะครับคล้ายๆถนนคนเดินของที่นี่เลยนะนครหลวงเวียงจันทน์นะครับตอนกลางค่ำกลางคืนหรือว่าช่วงนี้เป็นต้นไปเริ่มคึกคักแล้วนะครับนี่นะตอนนี้ถนนหนทางเขากำลังทำปรับปรุงอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีฟุตบาทอีกหน่อยนะอีกสักเดือนกว่านี้ตรงนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามเลยนะครับที่สุดแห่งหนึ่งของลาวเลยนะครับอ่ะเรามาดูบรรยากาศกันต่อในการขายของทางร้านนะครับ
เลือกได้เลยเด้อ ตอนนี้หอยเฮายังบ่มาเธอลูกค้าโดย เอากุ้งหนึ่งนะทำกินเลยโบ
ใส่เกี่ยวนิดนึงนะ
แต่เจียวน้อยเดียวเนาะโดย
เท่าไหร่
แปดสิบเก้า
โอ้โห มาเสิร์ฟแล้วพ่อหนุ่มรูปหล่อ ร้านนี้คัดเกลือคนหน้าตาดีๆมาขายเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
หมดนี่ยังมีต่อไหมครับเนี่ย
มี เอาแล้วทำกินเลยแม่นบ่ลูกค้าโดย
เหลือน้อย
โดยได้
พอละ
โดย เป็นเก้าพัน
จ้ะ
ของลูกค้าเพิ่นไม่กลับบ้านหนึ่ง
กุ้งกับบ้าน ของกุ้งหนึ่งกับบ้าน บ่มีแซลมอน
แซลมอนมีโดย กุ้งหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเห็นความนี้เราเปิดมาเห็นเท่าไหร่
โดย
แล้วแซลมอนเราขายเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าพัน
แซลมอนจะถูกกว่ากุ้งใช่ไหม
แพงก่อนแพงก่อนสิบพันกีบ
แพงก่อน แพงก่อนสิบพันกีบ
กล้องเดียวเออนะสอง
อันนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นคนไทยก็เรียกแพงกว่า
โดยของมันมันเป็น แปดพัน
คนลาวก็แพงก่อน
แพงก่อนโดย
แพงก่อน เป็นอะไรกับคนนู้นเนี่ยสองคนเนี่ยพี่น้องไหม
โบแมนเราเป็นน้อง
คนไหนเป็นน้องนะ
คนนั้นเป็นน้อง
อ๋อคนนั้นเป็นน้อง กำลังมองหาน้ำปลาอยู่นะ <laughs> น้ำปลาอยู่ไหน
โดยเป็นสิบเก้าพันโดย
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อแบมบี้ แบมบี้
แบมบี้
โดยโดยขอบใจโดยขอบใจ
ขอถามแบมบี้หน่อยได้ไหม
ออเดอร์ได้เลย โดยได้
กุ้งแช่น้ำปลามองหาน้ำปลาไม่เจอเลยอ่ะ
บอ
พร้อมพร้อมกินแล้วก็ กุ้งกับหอยปนกัน
กุ้งกับหอยตอนนี้หอยหอยยังบ่มาเถื่อ
แบมบี้สตันเลย
กุ้งหนึ่งหอยหนึ่งเนาะร้านพร้อมกินมาส่งเลยบอกเอ้ยกุ้งกุ้งหนึ่งแซลมอนหนึ่งร้านพร้อมกินมาส่งเลย
ผมเห็นแต่กุ้งแช่ซีฟู้ด นี่นะครับ มาเจอมาเจอกันได้นะครับยามเย็นเป็นต้นไปนะครับ ทุกวันเลยนะฮะแยกนี้นะครับอือหือ โด่งดังในย่านนี้เลยนะฮะ มีเติมไหมครับอันนี้หมด หมดแล้วหมดเลยไหมมีอีก
โดยมี
เติมจนถึงกี่ทุ่มครับ
อ่าจนกว่าเครื่องจะหมดโดย
จนกว่าเครื่องจะหมด
จนกว่าของจะหมด
วันนี้ถือว่าลูกค้าเยอะไหม
ก็ น้อยกว่าปกติ
น้อยกว่าปกติเหรอนี่ขนาดน้อยนะยังไม่หยุด
โดย
พรุ่งนี้วันอะไรวันเสาร์ใช่ไหม
วันศุกร์
พรุ่งนี้ วันเสาร์ ลูกค้าจะเยอะ
ลูกค้าจะหลายช่วงประมาณเจ็ดโมงแลง
อ๋อเจ็ดโมงแลงก็คือหนึ่งทุ่ม
ไปในแสนแปดสิบแปดพันแสนแปดสิบแปดพัน
เดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาถ่ายในหน้าแม่ค้า
ขอบใจ สวย
<laughs>
รวมเป็นสิบเก้าพันกีบ ใจออเดอร์ได้เลยเด้อ แม่กลับบ้านบ่หรือนะเขา ร้านเลยมาสองเลยเนาะ โดยอาฝาเลยบ่อาย
ตักกันไม่ยั้งเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาเทาใช่ไหมเป็นแซลมอน
โดยแซลมอน
ชิ้นใหญ่มาก
ผู้ดีแสนแปดสิบแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ โดยเอาได้ได้เลยเด้อ
กุ้งเซตหนึ่ง
รับพร้อมกินเลยบ่
กลับบ้านเลย กลับบ้าน
ขอบใจ ของลูกค้าแปดสิบเก้าพันกีบ ขอบใจ ขอบใจ
เริ่มขายมานานหรือยังเอ่ย
เอ่อช่วงต้นเดือนห้า
แม่นยี่สิบเลย
เดือนห้าเดือนนี้เดือนอะไรนะ
ไอเจอยู่อยู่ไอ เดือนแปด
ห้าหกเจ็ดแปดสี่เดือนเนาะ
แม่น
ไอเดียใครครับความคิดใครมาขายเนี่ย
อ่าของอ้ายเพิ่น
ของคุณแม่
บ่บ่ของอ่าของอ้าย
เหรอ
แม่นแล้วก็แบบมาเปิดลองเปิดอยู่ลาวเลยแม่น
เหรอ อ๋อแล้วผลตอบรับเป็นไงครับ
ก็ดีตอนแรกมันออกบูธก่อนไปออกบูธอยู่ไอเต็กออกบูธบ่ได้ขายหน้าฮ้านบ่ได้ขายอยู่สีหอมแม่นตอนแรกมันออกบูธก่อนแล้วก็เริ่มหากันเริ่มมาขายอยู่สีหอมวังเดือนแล้วนี่บ่เนาะ
ใช่ไหม
ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
แม่นวังเดือนแล้วนี่วังเดือนเจ็ดแม่นเอามาขายอยู่
อืม
เอาได้เลยเด้อ
สีหอม
ทำเลดีด้วยนะสี่แยกเลย
เอากุ้งหนึ่งเหรอโดยโดยรับความกินบ่
แม่น
ความกิน หนึ่งมาความกิน
หอยตัวนี้ยังบ่มีเถื่อมีแต่กุ้งกับแซลมอน ราดแซลเลยบ่หรือว่าเอากลับบ้าน แย่งเหรอ ก็ต้องเขาใส่วะ
อ่ะมารีวิวแล้วไม่อุดหนุนแม่ค้าเดี๋ยวจะโดนว่า ถ้าเป็นแม่ค้าจะแนะนำเอาแนะนำชุดไหน
อ่า
Signature เลยคือเป็นกุ้ง
นี่ หัวการค้า <laughs> ยังเรียนอยู่บ่น้องแบมบี้
แม่นยังเรียนอยู่หากะเส็งหากะเส็งเข้ามหาลัย
เข้ามหาลัย
แม่น
สาขาอะไรเอ่ยชอบเรียนอะไร
อ่าเรียนแพทย์เส็งเข้าแพทย์
ไอ้ยะโอ้โห
ผลเส็งหาก็ออกมื้อนี้
แม่รวยนะเนี่ยส่งแพทย์ได้เนี่ย
ผลเส็งหาก็ออกมื้อนี้
ใช่ โอ้สอบเข้าได้ด้วย เหรอมหาลัยไหนอะ
อ่าอยู่ลาวอยู่อ่ามหาวิทยาลัยสุขวิทยาศาสตร์สุขภาพอยู่ลาวเลย โดยมีแห่งเดียว
โอ้โหเรียนแพทย์ด้วย
แม่น
เนี่ยเส้นใหญ่กะเพราถาดเขาใหญ่มากนะครับทุกคนกุ้งกี่ตัว
อ่าได้ค่ะเอาลูกค้าจะเอาเป็นรวมกับแซลมอนนำเลยบ่
เอารวมได้เลยครับ
อ่าคันรวมกับแซลมอนกุ้งจะได้ประมาณสิบห้าสิบสองตัวแล้วก็มีแซลมอนป่นนำเลย
เหรอ อ๋อได้เลยได้เลยได้เลย กุ้งตัวใหญ่มากนะครับนี่กุ้งไซส์กิโลตัวเอ้ยตัว
ปกแม่นปกติ
<laughs> เอาจริงนะมาเจอหน้าแม่ค้าเนี่ยผมพูดไม่เป็นเลย งามมากนะ
เฮ้ยขอบใจ
ตัว โลหนึ่งกี่ตัว
ฮะ โลหนึ่งได้ตู
<laughs> สาวเองเหรอ
โลหนึ่งได้ประมาณสี่ สี่ตูนะคันเฮาแกะเปลือกแกะหัวยังออกพร้อมมาเลย
กุ้งมังกรเนี่ย <laughs> โลหนึ่งสี่ตัว
บ่ยอก
ประมาณสาวประมาณยี่สิบเนาะถือว่า
เอาไป เลยแม่น
คือบางทีคนดูคลิปเนี่ยเขาจะได้รู้ไซส์ไง อันนี้มันไซส์ใหญ่มากนะครับ อ่า เนาะคุณแม่เนาะประมาณยี่สิบตัวนะเพราะว่าเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ถ้าเกิดว่าดูในจอเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจไงกำลังจะบอกว่า โลนึงเนี่ยประมาณยี่สิบตัวแค่นั้นเอง แล้วเซลแซลมอนเนี่ยโลนึงกี่ชิ้น
อันนี้เฮาก็บ่แน่ใจแต่ว่าแซลมอนเฮาใช้เกรดดีเลย
เกรดดีเลยเนาะ
แม่น
<laughs> เราหาเรื่องให้แม่ค้างงจะได้ตักเยอะๆเคยไหมชวนคุยอย่างนี้แล้วก็เราหยิบเกิน
เพลินคือกัน
หรือว่าหยิบขาด
มันบางมื้อก็ขาดบางมื้อก็เพลินจนเกิน
อ่ะแล้วถ้าขาดทำไงอ่ะ
เฮาก็ ขอโทษลูกค้า
<laughs>
มื้อหน้าเฮาก็ตืมให้ใหม่ไอ้เลยได้เป็นแบบ
เออนี่นะอ่ามาดูน้องเขาราดราดเลยราดเลยราดเลย
ราดราดเลยเนาะ อืมหวาน ตัวนี้อัดฝาเลยบอ
อัดฝาคืออะไรครับ
อ่า ปิดฝา <laughs> อันนั้นปิดฝาเลยบอหรือว่าจะกินเลย
อ่าปิดได้เลยครับ อันที่จริงครับผมก็พอรู้นะแต่ผมแซวแม่ค้า ผมเคยนะผมเคยมาลาวใหม่ๆใช่ไหม เขาบอกอัดประตูด้วยผมก็งงไง อัดประตูคือปิดประตูเนาะ
แม่
แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าอัดฝาบอ <laughs> คือปิดฝาไหมนะครับ
ตอนนี้ก็กุ้งแช่น้ำปลา by เอเลนาตัวนี้มันขายปกติมันอยู่สีหอม เปิดทุกๆห้าโมงครึ่งจนกว่าแบบเครื่องจะหมด แต่ว่าเขาก็มีไปออกบูธแต่ว่าช่วงนี้มันมีออกบูธอยู่ภาคซันแล้วก็วันที่เท่าไหร่กันนะไปออกบูธอยู่ไลท์เซ็นเตอร์ที่ อ่าประมาณอาทิตย์หน้าแมนจะได้ไปออกบูธอยู่ไลท์เซ็นเตอร์ที่เซาเจ็ดเลย แต่ว่าคันขายปกติมันอยู่สีหอมพากันมากินกุ้งเอเลนาหลายๆเด้อ
โอเคนะครับเข้าใจหลายๆเด้
ออเดอร์ได้เลยเด้อขอบใจ
อ
ร้านพร้อมกินเลยโบ
เริ่ม อืม อืม อืมอืม อืม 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 มันไปไงอีหลีอย่างเราก็ออกแล้วคนละอืม สุดๆ